ผมเป็นคนแรกที่ชอบเกมนี้หรือเปล่าก็ไม่รู้ คือติดเกมนี้อะติดแมปนี้ด้วยอะ Survival Fin แล้วผมสงสัยว่าอ้าวผมยังไม่ได้กดเลย ตอนนี้ทุกคนอื่นกำลังเล่นอยู่นะครับ ไปดู โอ้เขาเล่นด่านอันนี้กันนี่เอง มีแม่นอกข้างนอก แล้วเพื่อนติดอะไรกันเนี่ย เพื่อนเข้าไปในนั้นทำไม โอ้มันมีข้างนอก แล้วไม่มีใครอยู่ข้างนอกเลยอ่ะ มีมีแต่คนที่แบบอยู่ข้างใน บรารัต อับรารัต บรัต ตอนนี้นั้นไม่มีใครอยู่ข้างนอกเลยอ่ะ กระโดด ปิ้ว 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 สรังนึก สงสรังนึก โอเค ตอนนี้เหลืออีกหนึ่งนาที โอ้ยจะได้เล่นสักทีห้าสิบแปดวิแล้วปรึก ปรึก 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 ใกล้จบแล้ว ใกล้จะถึง เย้ ยู จะได้เริ่มเล่น นี่ผมรออย่างเดียวเลยนะเนี่ย ระหว่างรอ เราควรจะมาเล่นอันนี้ตั้งนาน แล้วทำไมผมไม่เล่น อือ มันกระโดดไกลมากอะ อ้า เฮ้อ เรา อ๋อ เมื่อกี้ว่าจะแบบ กระโดด มาตรงนี้ แต่ว่าขี้โกงเกินไป เขาก็เลยปิดกั้นไว้ซะเลย ปิดกั้นไว้ซะเลย ทางล่องหน ใกล้ถึงละ โอ้โห เฮ้ย อืม โอ้ยไม่เล่นแล้ว ออกไปดีกว่าไปหาเพื่อนดีกว่า อุ้ยตกใจ ตกใจ เพื่อนออกมาโดยการ jump scare จะ เพื่อนออกมาแบบ jump scare เลยอ่ะ jump scare ตกใจหมดเลย เพื่อนเป็นไงบ้าง บล็อกเฮา ชื่อ map ชื่อ map ก็บนเสื้อ นี่บนเสื้อ บนเสื้อผมกับเพื่อน คือบนเสื้อทุกคนอะ คือไปหาใครนี่คือชื่อ map ก็อยู่ตรงเสื้อ โอเค ฮึบ ไป ไป เอ้าโว้ The seek The map will be อะไรสักอย่าง ตอนนี้ก็ ทุกคนกำลังจะไปแอบนะ ระหว่างรอ ระหว่างรอเราก็เดินเล่นไปก่อน เห็นไหมครับทุกคน ไม่มีซีก เอ้ย ไม่มีคนซ่อนเลยนะครับ มีแต่คนหา ผมกับเพื่อน แล้วปัญหาคือมันมีสองอัน สองคน สองคนจะไปเจอไหมเนี่ย ไปหากัน จะซีกในแมปนี้ใช่ไหม เอาคนละแมป เฮ้ย มันไม่น่ามีนี่ เฮ้ย เอ้ย เอ้ย นายเป็น นายเป็น นาย นาย อืม อะไรที่มันไม่ปกติ มีใครแอบในถังขยะไหม เหมือนผมอะ แอบในถังขยะ มันไม่ควรจะมาอยู่ตรงนี้นะ แต่มันอยู่อะ ไม่รู้ทำไมมันต้องแบบอยู่บนพื้น เอ๊ะ เอียง นี่ตรงไป ปกติหมดเลยอะมันปกติอะเฮ้ย เฮ้ยโอ้ ใคร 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 ใครอะ ใคร ใครไปไหน เฮ้ย เออ นั่นมันไปแล้ว มันไปแล้ว อยู่ไหนจู ไม่เนียนนะ อ้าวคนละคน เราตัวอ่ำไปไหนอะเพื่อน มันไปไหน สองอันเนี้ยต้องไปสักอันหนึ่ง โอ้เมื่อกี้ตรงนี้ มันไปไหนแล้วเพื่อน ใช่เหรอ หาขวดน้ำทั้งหมดเลย มีหวังโดน มีหวัง มีหวังเจ้าตัวนั้นต้องโดนอ่ะ ยึบ ซิกวิน ฮะ ผมชนะ เฮ้ย ไปซื้อของดีกว่า รับมาเลย สวัสดีครับ ขอซื้อหน่อยครับ มีอยู่สามสิบเจ็ดซื้ออะไรได้บ้างเนี่ย ซื้ออะไรไม่ได้เลย ตังไม่พอสักอย่าง มีแต่ ที่ใส่ได้อย่างเดียว เดี๋ยวก่อนนะ ขอเปลี่ยนอันนี้แล้วกัน ลดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ว้าว โอเคเป็นผม อุ้ย จะได้เริ่มเล่นสักทีได้เป็นคนซ่อน จะซ่อนเนียนไหมเนี่ยผม The map will be อะไรสักอย่าง The map big โอ้ เป็นสิ่งนี้ เฮ้ย เป็นอะไรได้บ้างเนี่ย นี่ไง สิ่งนี้เลย ส่วนใหญ่เป็นอันนี้กันหมดเลยอะ ไปซ่อนข้างล่างจ้ะ ไปซ่อน ด้านล่าง ไม่เป็นระเบิดอะ คงไม่คงเนียนใช่ไหม อุ้ย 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 เราอยู่นิ่งๆแบบนี้ก็ไม่โดนใช่ไหม อุ้ยลงมาแล้วอะ ลงมาแล้วอะ ลงมา เฮ้ย ลงมาหมด ไม่ เฮ้ย เนียนไหม เห็นร้อยเปอร์เซ็นต์ วุ้ย ไฟฟ้าเมื่อกี้ เฮ้ยมันเนียนไหมเนี่ยมันมันเนียนไหมเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเนียน เนียน เนียน เนียนเกินผมเนียนมาก คงไม่มีใครรู้หรอมั้ง หันไปนี่มากับเต็มนี่ไม่ใช่นะ โห มา มากันหมดเลย รู้จักที่ไหน โอ้ผมก็ไม่ใช่อะ ผมผมไม่ได้อยู่ตรงนี้ คนเออคนอื่นน่าจะสงสัยแล้วว่าแบบทำไมตรงนี้มันแปลกๆแต่มันไม่ แต่ว่ามันแปลกจริงเพราะว่า <laughs> มันอัดแน่นตรงเนี้ย แล้วปัญหาคือไม่มีใครรู้ ไม่มีใครรู้ โอ้โห ยอด เกิน บอกเลยว่ายอด ส่องส่องให้ซีกรู้หน่อย ส่องให้ซีกรู้ อยู่นี่เนี่ยไม่ได้อยู่ที่เดิม หาจังหวะ สาม เย้ออกไปให้คนออกไปให้ดูดีกว่าแต่มันถลายอ่ะ มันลื่นอ่ะ เย้ โอเคทุกคนชอบคลิปนี้กันไหมครับจะใครที่ชอบ คลิป นี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ติดตามที่ช่องน้องปลื้มฟิวเจอร์นะครับ แล้วก็กดกระดิ่งโกเกโกเกงกริ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ สำหรับในวันนี้บายบายอ่ะซื้อหนึ่งอย่างซื้อหนึ่งอย่างแล้วก็อย่าลืมใส่ใส่ เป็นหมวกอะไรเนี่ยมันคือหมวกเขากวาง โอ้หัวโล้นแบบหัว หัวกวาง